ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ รีวิวการจัดส่งต้นพันธุ์เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อนะคะ บริการจะส่งทั่วไทยถึงบ้านเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจ แอดไลน์เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าคลิปนะคะ สอบถามรายละเอียดทางไลน์ได้เลยนะคะ ต้นพันธุ์เรามีเยอะแยะหลายสายพันธุ์หลายไซส์นะคะ มีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่จนไซส์ออกลูกแล้วนะคะ ทุเรียนนะคะ วันนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะ อันนี้คือแคระอินโดนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดเราติดป้ายให้แบบนี้นะคะ แคระอินโดต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ใบฮาวับเลย ลูกค้าที่สนใจนะคะ ไม้ชุดนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะอ่าชุดนี้นะคะจะเป็นยาวลิ้นจี่นะคะ กระโดงพุ่มสวยนะคะลำต้นโตโคนต้นโตกันแบบนี้เลยนะคะ พุ่มกว้างพุ่มเตี้ยนะคะ ชุดนี้นะคะต้นละสองร้อยบาทนะคะ ส่วนเป็นเข่งนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนนท์ยาวลิ้นจี่นะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะหนึ่งเข่ง หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อนะคะ แอดไลน์เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าคลิป สั่งซื้อทางไลน์ได้เลย เราบริการจะส่งทั่วไทยถึงบ้านนะคะส้มโอทับทิมสยามนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สวยมากนะคะ ไซส์สวย ไซส์สมบูรณ์เลยนะคะ ไซส์หนึ่งเมตรนะคะ ต้นพันธุ์สวยมาก อันนี้คือมูซังคิงมาเลมูซังคิงแคระนะคะ อันนี้เป็นมูซังคิงแคระนะคะ ต้นพันธุ์ถุงเบอร์สิบห้านะคะลำต้นโตสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกกันเลยนะคะ ไซส์หนึ่งเมตรครึ่งนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ แอดไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ อันนี้คือสตอตรังหนึ่งนะคะ ตรังหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะหนึ่งกล่องใส่ได้หนึ่งถึงหกต้นนะคะ ตรังหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีไม่เยอะแล้วนะคะ ลูกค้าตอนนี้นะคะ ต้นพันธุ์มีน้อยมากตรังหนึ่งนะคะ สนใจก็รีบสั่งซื้อได้เลยนะคะ ของมีจำกัดนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ โปรนะคะ หมอนทองนนท์นะคะ หมอนทองนนท์กระโดงสวยๆหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระนะคะ ต้นละสองร้อยบาทนะคะ มูซันคิงมาเลแล้วก็อ่า น้ำดำมาเลนะคะ ต้นละสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะอ่าโปรดีๆนะคะ โปรดีๆราคาถูกๆกันแบบนี้ลูกค้าสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าคลิป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากน้องแอดมินได้เลยนะคะ สนใจสายพันธุ์อะไรนะคะ บริการส่งทั่วไทยถึงบ้านนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่สนใจมาคัดต้นพันธุ์เองหน้าร้านนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่ตั้งอยู่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ปิดวันอาทิตย์แค่หนึ่งวันเท่านั้น เปิดแปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะคะ ลูกค้าแอดไลน์เข้ามา location ทางไลน์นะคะ เข้ามาเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ มีตั้งแต่ไซส์เล็กหนึ่งร้อยบาทนะคะ หมอนทองนนท์นะคะ ถุงเบอร์สิบ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะหนึ่งร้อยบาททุกต้นเลยด้านหน้านี้นะคะ ส่วนไซส์ใหญ่นะคะ ติดลูกติดดอกแล้วแบบนี้นะคะ อ่าบล็อกใหญ่เราก็มีนะคะ ต้นใหญ่แบบนี้เราก็มีลูกค้าที่สนใจก็เข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ไซส์ติดดอกแล้วแคระเอ็นโดอะไรเราก็มีครบนะคะ มีครบทุกสายพันธุ์กันเลยนะคะ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ